ไงครับ
อย่างในประเทศเพื่อนบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่าเวียดนามข้างๆประเทศไทยเราเนี่ยก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าเขาจะออกไปเขาจะพูดถึง
ครับ
4G กันแล้ว
ครับ
อันนี้ขอให้ความกระจ่างนิดนึงว่าที่เขาพูดกันหรือข่าวของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับ อันนั้นเรื่อง 4G คงไม่เป็นความจริงครับแต่ว่า
ค่ะ
เรื่อง 3G เขาก็ไป 3G ประเทศเราก็ไม่ได้ว่าจะเลวร้ายนะครับประเทศเรา ก็มี 3G มานานพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายๆโครงข่ายเขาก็ให้บริการ
ค่ะ
3G อยู่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
คนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่มีการออกใบอนุญาตที่ย่าน 2,100 เมกะเฮิรตซ์มันยังไม่เป็น
อืม
3G จริงๆ
อืม
ก็มีความรู้สึกนั้นแต่ว่าจริงๆเราก็ 2.75 เรื่องของพวก GPRS หรือว่า Edge
Edge ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่คนไทยคุ้นเคยใช้อยู่นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยการใช้ในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับจะเห็นได้ว่าพวก
อืม ค่ะ ค่ะ
Twitter พวก Facebook อะไรทั้งหลายเนี่ยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ผมก็คิดว่า ระบบเหล่านี้เนี่ยได้สอนคนมาเยอะพอสมควรนะการให้ใบอนุญาต 3.9G จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะทำให้คนเนี่ยได้ก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งครับ
ค่ะ อย่างที่ผ่านมานะเหตุการณ์บ้านเมืองที่ทำให้คนเนี่ยต้องการติดตามข่าวสารเยอะนะจะเห็นสื่อมวลชนเนี่ยมีการนำเทคโนโลยี
ครับ
3G นั้นมาใช้แต่ดูแล้วมองว่ามันเป็นการใช้
ครับ
3G ที่ยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆถ้าเกิดว่าบอกว่า 3G ที่เรามีอยู่ปัจจุบันก็สำหรับการให้บริการในระดับนั้น ก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
3G ที่กำลังจะพูดถึง 3.9G เนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับทั้งคุณภาพแล้วก็การบริการซึ่งเดิมเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าความถี่เท่ากันเนี่ยใช้
ค่ะ ค่ะ
2G ได้ 1 คนนะครับ
อืม
สำหรับการให้บริการเสียงเนี่ยพอเป็น
ค่ะ
3G ก็ใช้ได้ 2 คนพอเป็น 3.9G ก็ใช้ได้
ค่ะ
4 คนเพราะ
ค่ะ
มันก็หมายความว่าในเมื่อใช้ร่วมกันได้จำนวนเยอะขึ้นราคามันก็ควรจะถูกลงสำหรับประชาชนโดยทั่วไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
1 คุณภาพนะครับที่จะดีขึ้น
ค่ะ
บริการที่หลากหลายขึ้นเนื่องจากว่าเรามี ความเร็วในการรับส่งข้อมูลเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคาที่ถูกลงซึ่งอันนั้นก็คงที่จะโดนใจคนไทยทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ท่านนาทีมาที่เนี่ยนะคะไม่ถามก็ไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นคำถามคาใจจะ
ครับ
3.9 ไปทำไมทำไมไม่ 4 ไปเลยคะ
ก็เหมือนคำตอบเหมือนเมื่อกี้ครับ 4G ยังไม่มี 3.9 คือสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้
ค่ะ อืม
ครับถ้าเกิดว่า 4G มีเราก็คงพยายามวางกรอบให้เป็น 4G
อืม
3.9G เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันยังเป็นเรื่องของ 3G อยู่เพราะเครื่องลูกข่ายทั้งหลายเครื่องมือที่ชาวบ้านมีอยู่เนี่ยใช้ได้กับ
ค่ะ
3.9G ทั้งหมดครับไม่ต้องกังวลว่าพอเป็น
ค่ะ ค่ะ
3.9G แล้วเนี่ย iPhone ที่เคยซื้อหรือว่า มือถือที่เป็น 2G มือถือที่เป็น 3G จะใช้ไม่ได้ก็ใช้ได้กับโครงข่าย 3.9G ทั้งหมดครับ
ค่ะมีคำแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านไปเลือกดูอย่างประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองมาแล้วนะอย่างปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันได้ทดลองใช้ 3G ของ DTAC
ครับ
ความเร็วที่ได้เป็น Air Card เนี่ยนะคะได้ 7.2 เมก
ครับ
ซึ่งทางเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยมันควรจะเร็วกว่านั้นแต่ คือตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเร็วสุดได้แค่นั้น
ครับ ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นอย่างโทรศัพท์มือถือมีคนบอกว่าอย่าง iPhone 3GS เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่า 3.9G มาเราจะใช้เครื่องนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ 3.9G
ครับก็เป็นธรรมดานะครับพอ
ค่ะ
โทรทัศน์สีมาเนี่ยครับ
ค่ะ
เรามีโทรทัศน์ขาวดำอยู่แล้วเราจะไปหวังว่าเราจะมองเห็นเป็นโทรทัศน์สีเลยมันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังสามารถรับสัญญาณของขาวดำได้อยู่
เป็นสี <laughs> อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คนที่มีอุปกรณ์เดิมอยู่เนี่ยครับไม่เสียโอกาสนะครับ
แต่ก็เทคโนโลยีคือเหมือนว่าความเร็วมันไปได้เยอะเพียงแต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ที่คุณมีอยู่เนี่ยจะรองรับได้เร็วที่สุดแค่ไหน
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะแนะนำผู้ชมทางบ้านถ้าอยากจะรู้ว่ามือถือหรือที่เราเรียกกันว่า handset เนี่ย
ครับ
รองรับความเร็วของ 3.9G เนี่ยนะคะใช้
ครับ
keyword คำว่าอะไรดีคะไป search คำว่าอะไรดีคะ
ก็คือคำว่าจริงๆ 3.9G เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราวางกรอบสำหรับ
ค่ะ
เทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันในการซื้อ handset เนี่ยนะครับสามารถที่จะซื้อได้ทุกรุ่นนะครับที่มีขายอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
3G หรือว่าเป็น 2G เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีใหม่จะสามารถที่จะรองรับได้ทั้งหมดแต่เนื่องจากว่าเทคโนโลยี
อืม
3G ยังไม่นำเข้ามาในประเทศไทยก็ทำให้
ค่ะ
ยังไม่มีการขายโทรศัพท์เคลื่อนที่รุ่นนี้ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างให้ดรดูภาพที่เราคุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะคะอันนี้คือสเปคของโทรศัพท์มือถือถ้าเราไปดูเราจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า
ครับ
UMTS HHPDA ถ้าเป็น 3.9G มันจะเป็น
ครับ
HHDPA Plus ถูกไหมคะ
ใช่ครับจะต้องเป็น SSDPA Plus ครับ
ค่ะอย่างที่เห็นนี่เป็นสเปคของ iPhone 3G จะเห็นว่ามันจะเป็นแค่
ครับ
HSPDA เฉยๆ
ครับครับ
นะคะแต่บนคลื่นความถี่ก็คือ 1,900 2,100 21,000 นะคะแต่ถ้าเกิดเป็น
ครับ ครับ
3G เป็น 3.9G ปุ๊บมันจะต้องเป็น plus ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับใช่
ซึ่งคุณผู้ชมไป search ที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านก็ได้นะคะจริงๆก็มีบางรุ่นออกมาแล้วเพราะว่าเห็นว่าที่ยุโรปเขา
ครับ เขาก็มีการใช้กันแล้วครับใช่ครับ
ใช้บริการแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นคำยืนยันว่าเราจะได้ใช้รุ่นเขาเรียกว่าอะไรบริการความเร็วต่อไปคือ
ครับ
3.9G แน่นอน
ครับ
ใบอนุญาตจะออกเมื่อไหร่คะ
ครับคือกระบวนการทั้งหลายเรื่องของหลักเกณฑ์ทั้งหลายจะเสร็จประมาณเดือนหน้าครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มมีกระบวนการในการพิจารณาการออกใบอนุญาตประมาณสักสิงหาคมครับเราก็คาดว่าจะออกใบอนุญาตได้ในเดือนกันยายน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็อยากเห็นการเริ่มให้บริการภายในปีนี้นะครับก่อนสิ้นปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะ เพื่อ ที่จะเกิดประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนนะครับแล้วจริงๆแล้วผมอยากเรียนว่าเรื่องของ 3.9G เนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพราะมันจะเป็นโครงข่ายหลักสำหรับการให้บริการการสื่อสารข้อมูลที่เราเรียกว่าบรอดแบนด์นะครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นมีความสำคัญยิ่งกว่าเพราะมันเป็นเหมือนกับสาธารณูปโภคสำคัญในการพัฒนาชาติของเราในวันข้างหน้าครับ
ค่ะก็หวังว่านะคะจะไม่ล่าช้าเหมือนกันจะออก 3G นะคะ
ก็ต้องช่วยกันครับเพราะว่าถ้าสังคมเราเห็นพ้องว่ามันเกิดประโยชน์นะครับสิ่งนี้จะทำให้มันเกิดเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสังคมส่วนใหญ่คิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์นะครับมันก็จะมีกระบวนการที่ทำให้เกิดความล่าช้าเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้เรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ช้ากว่าอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้วนะครับเราต้องไปด้วย
ค่ะ
speed 3.9G ไม่ใช่ 3G ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ทางรายการขอบคุณพันเอกนที
ครับ
ศุกลรัตน์กรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติที่เป็นแขกรับเชิญ